วันนี้เราได้มาที่มัสยิดกลางนะครับที่ชุมชนโคกสมานคุณนะครับ เป็นมัสยิดกลางดารุนอิสลามณหาดใหญ่นะครับซึ่งวันนี้เรามาได้ทำโครงการสุขาวัดดีในอีกเรื่องหนึ่งคือโครงการสุขามัสยิดดีนะครับซึ่งเป็นโครงการที่เราเข้ามา สร้าง ดูแลเรื่องของความสุขอนามัยนะครับเข้ามาเพื่อมาบูรณาการในส่วนของห้องน้ำที่ ชำรุดที่เสียหายนะครับที่ทรุดโทรมเราจะเข้ามาเพื่อมาบูรณาการให้ห้องน้ำนี้คือกลับมาใช้การได้ดีเหมือนเดิมกลับมาใช้การได้ดีโดยมี ความสุขอนามัยอยู่ด้วยนะครับซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการที่เรา เริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนช่วงที่ ภาคตะวันออกนะครับซึ่งณตอนนี้คือก็หกปีนะครับเป็นโครงการที่ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นโครงการที่เราได้นำส่งประกวดที่ประเทศสิงคโปร์ก็ได้รางวัลเรื่องของสุขอนามัยมานะครับซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ของของระดับประเทศเลยซึ่งเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ผมได้นำโครงการนี้ลงมาสู่เมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งก็ได้เปิดโครงการนี้แล้วก็ทำโครงการสุขาวัดดีวัดแรกไปเมื่อวันที่สิบเดือนสิบเมื่อเดือนที่แล้วนะครับสำหรับที่วัดหาดใหญ่ในซึ่งก็ได้การตอบรับของชุมชน วัดหาดใหญ่ในเป็นอย่างดีที่ได้รับมอบในส่วนของห้องน้ำที่ถูกสุขอนามัยไปนะครับซึ่งอันนี้ผมเองคือก็บอกว่า ทีมงานทุกคนของ ซี พี เอ็น คือหายเหนื่อยนะครับเพราะว่า สิ่งที่เรามาบูรณาการห้องน้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้คือก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าท่านนายกไพรได้มาไขน็อตตัวสุดท้ายติดตั้งเรื่องของห้องน้ำสตรีนะครับว่าวันนี้คือห้องน้ำนี้พร้อมที่จะให้บริการสำหรับชุมชนโคกสมานคุณอย่างถูกสุขอนามัยนะครับซึ่ง โครงการเหล่านี้เราได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งก็จะมี การประปาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับได้รับการร่วมมือของทางหาดทิพย์ที่เอาน้ำดื่มคุณภาพที่ดีโคคาโคล่าที่ดีมาให้พวกเรานะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับโรงพยาบาลศิครินทร์ซึ่ง ได้เข้ามาตรวจดูแลสุขภาพให้กับชุมชนในนี้นะครับรวมทั้งในปีหน้านะครับซึ่งเราจะเริ่มต้นใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งก็จะเป็นการแถลงข่าวกับ กับ สื่อมวลชน แล้วก็นำภาคีสมาชิกต่างๆนี่คือเข้ามาร่วมในการแถลงข่าวด้วยว่า ในปีหน้านะครับเราตั้งเป้าที่จะไป บูรณาการ อีก สิบสอง แห่ง ซึ่งจะเป็นทั้งวัดไทยและก็มัสยิดนะครับ ซึ่งอันนี้คือก็จะเรียนปรึกษาทางทางเทศบาล เมืองหาดใหญ่นะครับ ว่าทางท่านรองวิชิตว่าเราจะเลือกเป้าไปที่ วัดไหนมัสยิดไหน เพื่อให้ตรงวัตถุประสงค์ตรงความต้องการของของ สิบสอง แห่งที่เราจะเริ่มทำในปีหน้าก่อน และคิดว่าในช่วงสอง สองปีต่อจากนี้ไปเนี่ยคือเราจะบูรณาการ ทั้งวัด ทั้งมัสยิดของห้องน้ำนะครับ ให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดในเขตเมืองหาดใหญ่ในสองปีข้างหน้านี้ แต่อาจจะมีบ้างนะครับว่าที่อาจจะมีเสียงร้องขอในความจำเป็นในบางที่ที่อยู่นอกเขตเมืองหาดใหญ่ อาจจะขอให้ไป ช่วยบูรณาการ ห้องน้ำของวัดหรือของมัสยิดให้มีถูกสุขอนามัยและกลับมาใช้การได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็จะดูนะครับว่าวันนี้คือ ความต้องการของชุมชนตรงนั้นคือมากน้อยแค่ไหนเราก็จะคัดเลือกแล้วก็จะรีบไปทำให้ ซึ่งวัดที่เราหรือมัสยิดที่เราทำให้ไปแล้วนี่คือว่าที่ไหนที่ยัง เกิดความชำรุดต่อเนื่องอีก เราก็จะหมุนกลับมา บูรณาการต่อให้ ซึ่งโครงการนี้ต้องเรียนว่าเป็นโครงการ Infinity เพราะว่าเราเริ่มต้นแล้ว ห้องน้ำนั้นได้ถูกใช้งานไปแล้ว มันก็จะทรุดโทรมเราก็จะหมุนกลับมาดูแลให้ได้ดีเหมือนเดิมครับผมครับ
รู้สึกว่าดีมากครับประทับใจมากในวันนี้ นะและก็ทางมัสยิดของเรานี้ยินดีต้อนรับ คณะ ทุกหน่วยงานที่มานี้คือเป็น ทางมัสยิดนี่เป็นอ่า แจกันฝ่ายประดับดอกไม้หลากหลายสีดูแลพี่น้อง สวยงามวันนี้ นะยินดีต้อนรับตรงนี้ก็ และก็อีกอย่างหนึ่งส่วนที่ทางท่านเขามา ช่วยตกแต่งให้มีความสะอาดวันนี้ก็รู้สึกว่าทางมัสยิดหรือคณะกรรมการหรือพี่น้องเจ้าสถานีสองทุกคนยินดีมี มาก ครับ ก็คิดว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะให้คณะกรรมการหรือพี่น้องชาวสถานีสองรักษาความสะอาดอันนี้ไว้จนกว่า ตลอดไปเนี่ยนะทั้งหมดนี้ที่รวมรวมกันมากคือตั้งแต่เทศบาลหรือไกว่ากันนะ ตำรวจอะไรก็รวมกันหมดตรงนี้ยินดีกันนะมารวมกันตรงนี้หมด